ท่านคิดว่าไก่สาวออกไข่มาฟักเองท่านคิดว่าเหลือกี่ใบ โอกาสรอดรอดไหมซื้อออกมาสิบใบอ่ะ ออกไข่มาสิบใบเอาไปฟักเองท่านคิดว่าเป็นไข่ได้กี่ลูกเจี๊ยบได้กี่ตัว ตายแปด ไก่สาวฟักไข่ไม่เก่งหรอก ไก่สาวเนี่ยบางทีนั่งทับไข่ฟักไข่บางทีมันไม่รู้เราไข่มันออกไปนอก เพราะมันยังไม่เคยฟักไข่ไง ไก่สาวเหมือนคนคลอดลูกคนแรกนะครับจะเลี้ยงยังไม่เก่งให้ตาให้ยายให้อะไรได้มาเลี้ยงช่วยใช่ไหมเหมือนกันครับโอกาสตายสูงมาก ตายไปแปดใบ ด้านไปแปดใบเหลือสองตัวกลายเป็นลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเนี่ยมันไม่รู้อีหนูอีเหน่มันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาบางทีมันไม่รู้ภัยอันตรายเพราะมันเพิ่งออกมาจากไข่ใช่ไหม มันไปเจอหมานึกว่าแม่มันครับมันจะสนใจไหม หมามันก็กัดลูกเจี๊ยบตาย ตายกี่ตัวแล้วกัดสองตัว
สองตัว
มันเหลือไก่สักตัวไหม
ไม่เหลือ
นี่คือลูกไก่ แต่วันนี้เอาใหม่ ไก่นะครับเป็นไก่แม่ไข่เหมือนกันเนี่ยออกไข่มาสิบใบ มีเจ้าของฟาร์มไก่เนี่ยครับเอาเข้าโรงเรือนฟักไข่ทั้งสิบใบ โอกาสที่จะฟักมันเป็นตัวสูงไหม
สูง
โรงเรือนฟักไข่มันสามารถปรับอุณหภูมิสามารถพลิกไข่ได้ตลอดเวลา อย่างพี่อ๋องเนี่ยครับไม่ต้องพลิกไข่ไปไหนเอาไข่ไปด้วย นี่พลิกไข่อุณหภูมิมันได้ทั่วทั่วใบ โอกาสที่จะหลุดรอดมีไหมมีสิบใบรอดมาแปดใบ นะครับเติบโตเป็นลูกเจี๊ยบนะครับแล้วก็อนุบาลในโรงเรือนพร้อมเป็นไก่แม่ไข่ออกไข่นะครับกี่ตัวครับหกตัว เพราะฉะนั้นครับการที่เอาไข่ไปเข้าสู่ระบบในการฟัก โอกาสรอดสูงมาก เหมือนกับการทำธุรกิจของเราเนี่ยครับ สังเกตไหมหลายคนเนี่ยไม่มีไร พอลูกทีมเราเติบโตสักพักหนึ่งเยอะมากขึ้น upline มองเห็นแล้วว่าจะต้องไปช่วยแล้วพอ upline ลงไปช่วยเสร็จปั๊บ downline ลูกทีมคนนั้นก็บอกว่า พี่พี่ พี่ อะไรเหรอ อย่ามายุ่งกับลูกทีมหนู ไม่ใช่หน้าที่ นู่นนี่มันด่าแม่ทีมอ่ะ เขานี่จะลงไปช่วยเขาหวังดีบอกอย่ามายุ่งเดี๋ยวหนูบริหารเองพอมันบริหารไปสักพักหายไปทีละคนสองคนทีละคนสองคนทีละคนสองคน และสุดท้ายแล้วก็นั่งเดินหน้าเหี่ยวแห้งมาบอกอัพว่าอัพคะไปช่วยหน่อย ตอนนี้เขาจะไปช่วยครั้งแรกทำไมไม่เขาไปช่วย ทำไมต้องยิงและสู่ว่าฉันทำเองได้ธุรกิจเครือข่ายไม่มีซูเปอร์แมนธุรกิจเครือข่ายไม่มี one man show งานนี้ทีมเวิร์กล้วนๆเอหรืออ๋อ
ขอ
ขอความช่วยเหลือเขานะครับ เหมือนที่อ้นนะครับเหมือนอาจารย์คมเหมือนที่อู่ขึ้นมาทำให้ดูเมื่อวานนี้ขอความช่วยเหลือเขาเรายังอ่อนหัดนักในสังเวียนนี้ เพราะฉะนั้นครับการทำธุรกิจขายนี่ครับเหมือนเวลาเราเล่นกีฬา การทำธุรกิจขายเหมือนเล่นกีฬาฟุตบอลใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ การทำธุรกิจขายครับเหมือนต่อยมวยบนเวที ถ้าท่านการตกเมื่อไหร่ ปากแตกเมื่อนั้น การตกเมื่อไหร่โดนก้านคอเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นท่านต้อง footwork ตลอดเวลา footwork ตลอดเวลาตั้งการ์ดตลอดเวลา แต่ในสนามฟุตบอลท่านยังเดินได้บอลไม่มาอยู่ริมหนึ่งท่านยังเดินได้แต่มวยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นในสนามธุรกิจครับอย่า มองว่าตัวเองเป็นแค่มือสมัครเล่นท่านต้องเป็นมืออาชีพอย่าเสียเวลากับคำว่ามือสมัครเล่นอย่าเสียเวลากับคำว่าทำเป็นรายได้เสริมยุคนี้เขาไม่ทำเป็นรายได้เสริมกันแล้วยุคนี้เขาทำเป็นอาชีพเมื่อทำแล้วต้องประสบความสำเร็จและ ให้ฝังแล้วก็ฝังชิปลงไปเลยครับและอย่าให้ชิปนี้มันหาย ถ้าชิปนี้มันหาย มันก็จะเรียกว่าชิปหาย ให้ฝังในหัวเลยครับว่าเราต้องทำให้มันประสบความสำเร็จและร่ำรวย อย่า